สนั่นโซเชียล ตำรวจเร่งสอบข้อเท็จจริงคลิปเซ็ก ประณามการกระทำที่วังน้ำเขียวด่างพร้อย ตามล่าพระนางหนังโป๊ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่า มีการนำคลิปเซ็กมาเผยแพร่ทางไลน์จนเป็นที่ฮือฮาสนั่นโซเชียล ซึ่งในคลิปที่ส่งแชร์ออกไป มีจำนวน 3 คลิป ความยาวประมาณคลิปละประมาณ 4 นาที ต้นคลิประบุข้อความว่า วังน้ำเขียว เสียว โดยในคลิปเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังมีเพศสัมพันธ์กันในห้องของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอวังน้ำเขียว โดยหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป หลายภาคส่วนในอำเภอวังน้ำเขียวถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ ออกมาตรวจสอบกันเป็นการด่วน นายสุพจน์แสนมี นายอำเภอวังน้ำเขียว ได้ประสานติดตามเรื่องราวจากพันตำรวจเอกพีรพงษ์ธนโพชัย ผู้กำกับการสภ.วังน้ำเขียวแล้ว ซึ่งตอนนี้ผู้กำกับการสภ.วังน้ำเขียว ได้สั่งการให้ผู้กำกับจัดชุดเจ้าหน้าที่ลงไปสืบสวนหาที่มาของคลิป และสถานที่เกิดเหตุ เพื่อสืบหาตัวผู้กระทำผิดมารับโทษตามกฎหมาย เนื่องจากการนำภาพหรือคลิปของตนเองในลักษณะลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ หรือเว็บไซต์อื่นที่มีลักษณะเดียวกัน รวมถึงกลุ่มลับต่างๆที่เปิดรับสมาชิก และมีการเรียกเก็บค่าเข้ากลุ่ม เพื่อรับชมคลิปหรือภาพลามกอนาจารโดยผู้ที่ปรากฏในคลิป ผู้ผลิต หรือผู้นำคลิปไปเผยแพร่ ได้รับประโยชน์ใดๆจากผู้อื่น เป็นค่าตอบแทนจากการกระทำดังกล่าวนั้น ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย เพื่อประสงค์แห่งการค้า นำเข้า ผลิต เผยแพร่สื่อลามกอนาจารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามป.อาญามาตรา 287 วงเล็บ 1 นอกจากนี้การนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามก และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น ประชาชนอาจเข้าถึงได้ยังมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 4 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วย ด้านนายพงเทพ มาลาชาสิงห์ ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวบอกว่า การกระทำกิจกรรมที่ปรากฏในคลิป ถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ตนในฐานะประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียว ต้องขอประณามกลุ่มบุคคลที่กระทำดังกล่าว เพราะจะทำให้ภาพลักษณ์ของอำเภอวังน้ำเขียวด่างพร้อยไปด้วย ซึ่งตนเชื่อว่าผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทที่พักในอำเภอวังน้ำเขียว ไม่ได้มีความต้องการหรือสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมเช่นนั้น อยากจะวิงวอนให้ผู้ที่คิดกระทำในลักษณะดังกล่าว หยุดการกระทำนั้นเสีย และขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาผิด และดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวให้ถึงที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป รวมทั้งเพื่อรักษาชื่อเสียงของเมืองท่องเที่ยวเชิงเกษตร เมืองที่มีวัดวาอารามของครูบาอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยและต่างชาติ และเมืองที่มีธรรมชาติอันสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเอาไว้ด้วย